สุโขทัยตอนนี้แม่น้ำยม ระดับน้ำไม่ขึ้นสูงมากนะฮะก็ทรงตัวแต่ว่าตลิ่งแล้วก็พนังนั้นพังบางจุดเพราะว่าน้ำยังแรงอยู่นะฮะระดับน้ำที่พื้นที่หมู่ที่6ตำบลท่าทองที่สวรรคโลกยังไม่พ้นวิกฤตนะฮะ พนังกั้นน้ำที่คุณเห็นอยู่นี้คือ กั้นน้ำยมตรงช่วงตรอกยายภูมันแตกนะครับน้ำก็ไหลทะลักตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะซ่อมแซมพนังได้นะครับเพราะว่า น้ำมันแรงเกินไปมันซ่อมยังไงมันก็ซ่อมไม่อยู่หรอก น้ำก็ล้นตลิ่งเข้าไปแล้วก็เข้าไปเรื่อยๆเข้าไปเรื่อยๆแบบนี้ แล้วก็จำนวนผลกระทบผู้ได้รับผลกระทบนั้นก็เพิ่มขึ้นหลายหลังคาเรือนตอนนี้130ได้ ชาวบ้านบางส่วนนั้นถูกตัดขาดจากโลกภายนอกกระแสน้ำมันล้อมรอบเจ้าหน้าที่ทีมข่าวเข้าไปก็เข้ายากนะฮะเพราะว่าตรงนี้น้ำมันไม่นิ่งเข้าไปต้องใช้อุปกรณ์พิเศษหน่อยขณะที่ตรอกยายม่อมหมู่ที่2ที่คลองกระจงสวรรคโลก แล้วก็พื้นที่อื่นๆที่คลองกระจงน้ำท่วมมา4วันละระดับน้ำท่วมสูงบางจุด1เมตรชาวบ้านก็ขึ้นชั้น2อาศัยกันหมู่ที่7ถึง8ตำบลวังทองศรีสำโรงยังวิกฤตนะฮะตรงนี้ท่วมไป2เมตรแล้วก็กระแสน้ำเชี่ยวไหลแรงด้วยชาวบ้านต้องใช้วิธีนั่งบนถังขนาดใหญ่แล้วก็ชักรอกใช้วิธีการแบบนี้คือต้องมีรอกนะฮะ อีกจุดคือปากทางเข้าสนามบินสุโขทัยระดับน้ำไหลเข้าท่วมพื้นที่ถนน 30-40 เซนก็เป็นผลมาจากพนังปูนกั้นแม่น้ำยม2จุดที่ท่าทองแล้วก็คลองกระจงมันแตก แต่ว่ารถยนต์สามารถสัญจรผ่านไปมาได้นะฮะ น้ำในแม่น้ำยมไปดูในเขตอำเภอเมืองสุโขทัยแม้ว่าจะสามารถกั้นน้ำไม่ให้เข้าท่วมพื้นที่เศรษฐกิจได้แต่ว่ายังคงต้องเฝ้าระวังเพราะว่ามันปริ่มพนังกั้นน้ำแล้วน้ำก็ไหลแรงพอสมควร ภาพรวมน้ำในสุโขทัยพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ4อำเภอ27ตำบล142หมู่บ้าน พื้นที่การเกษตรไปแล้ว 21,638 ไร่อำเภอเมืองสุโขทัยศรีสำโรงศรีสัชนาลัยแล้วก็สวรรคโลก เดี๋ยวก็จะลงไปกรงไกรราชแล้วก็จะไปออกที่พิษณุโลกแล้วก็เข้าไปที่บางระกำนะฮะเดี๋ยวน้ำจะไปที่บางระกำละพอไปบางระกำมันก็จะผ่อนลงหน่อยเพราะว่าเขาให้ออกสองข้างเลย คือเป็นพื้นที่ที่ปล่อยให้น้ำท่วมสำรวจมุมสูงหน่อยฮะโครงการแก้มลิงที่ทุ่งทะเลหลวงเป็นรูปหัวใจนะที่นี่เป็น unseen เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ไม่ unseen แล้วเพราะว่าต้องแก้น้ำท่วมก่อนนะ แก้มลิงรับน้ำตรงนี้เนี่ยก่อนหน้านี้สีของน้ำจะเป็นสีเขียวนะฮะแต่ว่าล่าสุดเนี่ย เป็นสีส้มไปซะแล้วมวลน้ำเหนือมันพัดเอาตะกอนมา ผู้อำนวยการโครงการชลประทานสุโขทัยให้ข้อมูลบอกว่าตอนนี้ปริมาณน้ำในทุ่งทะเลหลวงมีอยู่ประมาณ 73% ของความจุอ่างยังรับมวลน้ำได้อีกนะฮะ เพราะว่านอกจากรับน้ำเข้ามาเนี่ยยังมีทางระบายออกด้วยก็เป็นการหน่วงน้ำเอาดังนั้นเอาเข้าไปให้เต็มเลยนะฮะผอ.โครงการชลประทานสุโขทัยยังบอกอีกว่าน้ำเหนือก้อนใหญ่ผ่านไปแล้วคาดว่า 1-2 วันนี้สุโขทัยจะคลี่คลายแล้วก็เข้าสู่ช่วงของการเยียวยากันแล้วล่ะแต่ส่วนต่อไปเราว่ายังไงอ้าวมวลน้ำจะมุ่งไปที่ไหนต่อชาวพิษณุโลกแล้วก็ชาวจังหวัดพิจิตรโปรดจงเฝ้าระวังชลประทานพิษณุโลกนั้นเผยแพร่สถานการณ์น้ำในพิษณุโลก ยมสายหลักยมสายเก่าเขาเพิ่มสูงขึ้นดังนั้นมันก็จะไปลงที่บางระกำนั่นแหละครับ ก็คาดว่าปริมาณน้ำในแม่น้ำยมในเขตพรหมพิรามแล้วก็บางระกำที่พิษณุโลกนั้น 29-30 สิงหาคมนี้มันก็จะสูงพิษณุโลกนั้นระบายน้ำในแม่น้ำยมสายเก่าแล้วก็ติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำที่ประตูระบายน้ำบางแก้วแล้วก็คลองระบายน้ำในตำบลบางระกำจะอันนี้เนี่ย มันจะเป็นการผันลงไปที่แม่น้ำน่านนะฮะเอาออกไปลงแม่น้ำน่านช่วงล่างด้วย ประมาณ50ล้านลูกบาศก์เมตรหรือว่า 12% บางระกำโมเดลนั้นสามารถกักเก็บน้ำได้400ล้านลูกบาศก์เมตรเอาลงบางระกำนะฮะแต่ผมบอกแบบนี้นิดนึงนะที่บางระกำเขาก็ที่บางระกำเป็นแบบนี้มาชั่วนาตาปีคนอาจจะรู้สึกว่าเขาระกำเขาทนทุกข์นะแต่ว่าที่บางระกำเนี่ยเป็นพื้นที่แก้มลิงตัวอย่างเป็นแก้มลิงใหญ่มากแล้วชาวบ้านที่บางระกำเนี่ยทางการเขาอนุญาตให้ทำนาเริ่มได้ก่อนที่อื่น แล้วเก็บเกี่ยวผลผลิตให้เสร็จสิ้นก่อนถึงฤดูน้ำพอถึงฤดูน้ำปล่อยน้ำท่วม แล้วปล่อยพันธุ์ปลาลงไปบวกกับปลาที่มีอยู่ในพื้นที่จากชาวนาชาวไร่ชาวสวนที่บางระกำเขารู้มาตั้งแต่สมัยพ่อเขาแล้วว่าน้ำมันต้องท่วมเขาก็แปลงตัวเองเป็นชาวประมงลักษณะแบบนี้ก็เป็นโมเดลที่เอาไปใช้ได้กับที่อื่นซึ่งก็มีบางที่เริ่มใช้แล้วในขณะที่ผู้บริหารทีมกรุ๊ปผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำเปิดเผยเส้นทางน้ำแล้วก็พื้นที่ที่ต้องเตรียมรับมือจากสุโขทัยก็ระบุอย่างนี้ฮะมวลน้ำจากสุโขทัยจะไหลไปที่พิษณุโลกแล้วก็ไปที่พิจิตรซึ่งระดับน้ำในแม่น้ำยมของพิจิตรนั้นพบว่าระดับน้ำเริ่มปริ่มแล้วต้องระวังเรื่องของคันกั้นน้ำให้ดีๆตอนนี้ถ้าคุณดูนะฮะสุโขทัยพิจิตรเป็นตัวสีแดงๆเห็นไหมครับตัวอักษรสีเหลืองพื้นสีแดงตรงนั้นคือยมตอนล่างแล้วยมตอนล่างมันจะไปชนกับแม่น้ำน่านแล้วเห็นไหมฮะแล้วมันก็จะไปรวมตัวกันตรงนั้นแหละครับตรงเนี้ยที่วิกฤตอยู่นะฮะ จากนั้นไม่ต้องดูแล้วไม่ต้องดูด้านล่างคือเจ้าพระยา นะครับซึ่งผมก็จะแอดตรงนี้เลยไหนๆขึ้นมาแล้วนะถ้าค้างไว้ก่อนนะ ลงมาจากเขื่อนเจ้าพระยามันคือสิงห์บุรีอ่างทองปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพมหานครสมุทรปราการ ถ้าเราจะถามว่ากรุงเทพน้ำจะท่วมหรือเปล่าเดี๋ยวรอก่อน รอให้น้ำมันมาถึงเขื่อนเจ้าพระยาก่อน แล้วเราจะรู้ได้เลยว่าน้ำมันไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยากี่ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แล้วน้ำมันจะท่วมถึงไหน อย่างเช่นผมยกตัวอย่าง ถ้าสมมติว่าตอนนี้มันไหลประมาณ 1,300 เนี่ยเขาก็จะเตือนที่อ่างทองแล้ว อ่างทองอยุธยา อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยายกของขึ้นสูงได้แล้วประมาณนั้น ถ้าวิกฤตก็คือ 2,500 น้ำมันผ่านตรงนี้ถ้า 2,500 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ก็หมายความว่าอะไร หมายความว่ากรุงเทพน้ำท่วมนะฮะ ดังนั้นเราก็ต้องดูที่เขื่อนเจ้าพระยายังดังนั้นที่ผมบอกคืออย่าเพิ่งตระหนกไป นะฮะรอให้น้ำมันมาถึงเขื่อนเจ้าพระยาก่อนแล้วมันจะคำนวณได้แน่นอนว่ากรุงเทพมันจะหนักไหมเอาละครับคุณผู้ชมครับผู้บริหารทีมกรุ๊ปผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำเปิดเผยบอกว่าอย่างนี้ น้ำมันจะไปคลี่คลายที่ชุมแสงที่นครสวรรค์นะฮะเพราะว่ามันมีขนาดลำน้ำที่มันใหญ่ขึ้นมีพื้นที่แก้มลิงมีพื้นที่ลุ่มต่ำระบายน้ำออกได้หากไม่มีพายุหรือฝนตกเพิ่มมวลน้ำขนาดใหญ่จะไหลไปที่เขื่อนเจ้าพระยาซึ่งมีพื้นที่แก้มลิง10แห่ง ไว้รองรับยืนยันว่าน้ำท่วมปีนี้จะไม่มาถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอย่างแน่นอนลองฟังอาจารย์ชวลิตครับ
อันหนึ่งที่จะพูดถึงก็คือว่าหลายคนถามว่าเอ้ยบ้านไม่เคยท่วมทำไมมาท่วมนะตั้งแต่ปี 54 เป็นต้นมาแม้แต่ใกล้ๆตั้งแต่ปี 65 เป็นต้นมาลองสังเกตนะครับว่ามีถนนไปขวางทางน้ำหรือเปล่ามีการถมที่ดินไปเพื่อการเอาไปใช้ประโยชน์นะแล้วแก้มลิงธรรมชาติหายไปเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับเพราะว่า สองปัจจัยนี้นะเป็นตัวเร่งที่ทำให้เกิดที่เรียกว่าน้ำที่ไม่เคยท่วมก็มาท่วมได้
นี่ไงเนี่ยชัยนาทเนี่ย เขื่อนระบายน้ำเนี่ย 1,300 ล้านลูกบาศก์เมตรรับมวลน้ำเหนือคนเริ่มมาจับจองพื้นที่บนถนนแล้วสร้างเพิงกันอยู่อ้าวนะฮะ ก็ติดตามกันต่อไปเป็นวันๆครับคุณผู้ชมครับเราจะอัปเดตกันทุกวันนะฮะ คุณผู้ชมยังสามารถร่วมบริจาคเป็นส่วนหนึ่งในการทำถุงยางชีพช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับเรายังเชิญชวนกันอยู่สำหรับโครงการวันสร้างสุขสู้ภัยน้ำท่วมปี 67ร่วมสมทบทุนได้โดยกลุ่ม The One Enterprise ร่วมกับมูลนิธิเรวัตพุทธินันท์บัญชีกระแสรายวัน 925-3-013131 ชื่อบัญชีมูลนิธิเรวัตพุทธินันท์สำหรับโครงการวันสร้างสุขเพื่อผู้ประสบภัยหรือว่าจะสแกน QR Code ก็ได้อัปเดตยอดกันหน่อยฮะ ยอดนี้คือยอด 4 โมงเย็นที่ผ่านมาวันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกบาททุกสตางค์ของท่าน 5,076,769 บาท คุณก็จะได้เห็นนะ มีทั้งคุณปาล์มนิติรัตน์ลงไปมีคุณบอลรัชตะมี คุณ พี่คารินนะฮะพี่คารินกมุตโยธินก็ลงไปมีคุณนรพรพจน์จำเนียนมีหลายคนเลยตอนนี้กระจายกันไปทั่วทุกจังหวัดที่มีพื้นที่น้ำท่วมแล้วก็เอาถุงวันสร้างสุขเนี่ยแหละไปมอบให้ก่อนในเบื้องต้นรอดูกันต่อไปครับฤดูน้ำยังไม่จบยังใช้เวลาอีกหลายเดือน
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ